สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ กลับมาพบกับ Kru Eyely อีกแล้วนะคะ วันนี้ Kru Eyely ก็มีเทคนิคนะคะ วิธีการดีๆสำหรับการสอนออนไลน์มาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ เป็นเทคนิคการตั้งค่าหน้าจอระหว่างสอนออนไลน์ ให้สามารถเปิด PowerPoint แล้วก็ Google Meet ไปพร้อมกันได้นะคะ เพื่อให้เรานะคะสามารถสอนไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของนักเรียนใน Google Meet ไปด้วยนะคะ เหมือนที่ไอกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าทุกท่านอยากรู้แล้วนะคะว่าทำอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกท่านเปิดสื่อการสอน PowerPoint ของตัวเองขึ้นมานะคะ เปิด PowerPoint ขึ้นมา อันนี้คือ PowerPoint ที่ไอทำเสร็จแล้วพร้อมที่จะนำไปสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลองคลิก Slide Show ดูสิคะว่ารูปแบบการ Slide Show ของทุกคนเนี่ยเป็นอย่างไร เชื่อว่าเต็มจอแบบนี้ทุกท่านแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่สามารถออกไปดูหน้าต่างอื่น หรือโปรแกรมอื่น หรืออะไรอย่างอื่นในหน้าจอของเราได้ ก็คือมันจะอยู่แต่หน้าจอ PowerPoint แบบนี้นะคะ ฉะนั้นเราต้องมาตั้งค่าให้เขานะคะ เป็นแบบเปิดเป็นหน้าต่างให้สามารถดูหน้าต่างอื่นได้นะคะ ขั้นตอนการตั้งค่านะคะ ก็ให้กดออกจาก Slide Show เมื่อกี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่เมนู Slide Show ค่ะ ไปที่เมนู Slide Show ด้านบนนะคะ หาหมวดหมู่ Set Up ค่ะ จากนั้นเลือก Set Up Slide Show ตรงนี้นะคะ ตอนนี้รูปแบบการนำเสนอหรือว่า Show Type ของทุกคนเป็น Present by a Speaker Full Screen ก็คือแบบเต็มจอนะคะ เราต้องมาเลือก Browse by an individual นะคะ Window วงเล็บ Window นะคะ คือภาษาอังกฤษนะไอไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ ถ้าไอออกเสียงไม่ถูกยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ติ๊กเลือก browse by an individual นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ กด Slide Show อีกรอบนะคะ กด Slide Show ลองดูอีกรอบซิว่ามันเป็นเต็มจอเหมือนเมื่อกี้ไหม ถ้าจะไม่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้ว ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบเต็มจอเราจะไม่เห็น Taskbar ข้างล่างนะคะ หลังจากที่เรารู้วิธีการ set up ให้ PowerPoint นะคะ สามารถเปิดเป็นหน้าต่าง เปิดไปยังหน้าต่างอื่นได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็น PowerPoint นะคะ PowerPoint สื่อการสอนของเรา ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นหน้าจอของห้องเรียนออนไลน์ Google Meet เรานะคะ วิธีการแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ให้ทุกคนเอาเมาส์มาชี้ที่ Title Bar หัวชื่อของโปรแกรมนะคะ แล้วก็คลิกค้างไว้นะคะ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปทางซ้ายมือค่ะ หน้าจอทางด้านขวามือเราก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์กำลังทำงานอยู่นะคะ ให้เราเลือกหน้าต่าง Meet ค่ะ Google Meet ห้องเรียนออนไลน์ของเรา 1 ทีนะคะ ก็จะได้เป็น 2 หน้าจอแบบนี้แหละนะคะ เป็นหน้าจอของเราก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้วนะคะ เราก็มาทำการแชร์หน้าจอค่ะ แชร์หน้าจอสื่อการสอน PowerPoint ของเรานะคะ เลือกนำเสนอทันทีแล้วก็ไปที่หน้าต่างค่ะ เลือก PowerPoint Slide Show นะคะ แล้วก็กดแชร์ ตอนนี้นักเรียนก็จะเห็นหน้าจอ PowerPoint ของเราแล้วนะคะ และเราก็จะได้ทั้งเห็น PowerPoint ตัวเองสอนไปด้วย แล้วก็ได้เห็นปฏิกิริยาของนักเรียนอยู่ในห้องเรียน หรือบางทีเราต้องการให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ เช่น คิดเห็นไหม เห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยกด1นะคะ เป็นยังไงสนุกไหม นักเรียนก็จะพิมพ์คอมเมนต์มา เราก็จะได้เห็นทั้งสื่อการสอนเรา แล้วก็เห็นทั้ง ปฏิกิริยาของนักเรียน หรือบางทีอาจจะมีนักเรียนแอบออกจากห้องแชทก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เห็นด้วย ถ้าเราต้องการจะสอนนะคะลืมคลิกให้ดูเลยว่า ถ้าจะสอนเนี่ยทำยังไง พอแบ่ง2หน้าจอแล้วนะคะ ก็เอาเมาส์มาคลิกที่ PowerPoint ตรงนี้1ทีค่ะ ก็จะทำการเปลี่ยนสไลด์แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าจอของคุณครูนะคะ เราไปดูหน้าจอของนักเรียนกันดีกว่าค่ะ ว่าเวลาที่เรา นำเสนอสไลด์ออกไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ก็คือหน้าจอของนักเรียนเรานะคะ เขาก็จะเห็นแค่ สไลด์ที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบหน้าจอผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าไอสะดวกนะคะ เดี๋ยวไอจะรีบมาตอบทันที และอย่าลืมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Kru Eyely ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ